ไง ตื่นแล้วเหรอ โอ้โห ชงชานมากเลย พี่มีมา ต้องนี้มานอนบนนี้ อืมนี่แหละลูก อืม อืม อ่ะอ่ะระวังตกตก อ่ะ ไปพี่หมีไปแล้วลงไปนอนข้างล่างไป อืม ไปพี่หมีไปแล้ว ลงไปนอนข้างล่างไปลูกไป ไปเดี๋ยวตกไป พี่หมีไปแล้วลูก อืม พี่หมีไปแล้วลูก